kaphrao VS roblox นะคะ วันนี้เราจะมาเล่น map ที่น่าปวดหัวที่สุด มันจะมีกำแพงมาเราจะไม่ไป แล้วมันก็จะหักโค้งอะเรารู้แล้วว่ามันเล่นยังไง มันห้ามโดนเลเซอร์ แล้วก็กำแพงก็จะขยับ เออ ไปทำไปจะกระโดด ในห้องลับมันหลอกเรา มันไม่รู้จะไปเกิดตรงนั้นทำไมเสียดายมันไปเกิดตรงห้องละ มันไปเกิดแบบ มันไปเกิดตรงที่ทางหลอกอะไปเกิดทำไมอะตรงนี้เลยเราสงสัยอย่างหนึ่งคือเคยมีคนผ่านทางหลอกได้ไหม เราไม่เคยผ่านได้สักรอบ เราไม่รู้ว่ามันผ่านได้ไหม อย่าตกนะ เราอะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยซ้ำแต่เรารู้ว่ามันเล่นยังไงอะเฮ้ยเราไปดูใน YouTube มา พยายามใจเย็นๆเนาะ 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 อย่าตายเถิด อ่ะ แล้วก็อ่ะย้ายแล้วก็ ไป เราอะไปดูใน YouTube มาเราก็เลยรู้ไงว่าในแบบเนี้ยมันเล่นยังไงแล้วมันแกล้งอะไรบ้าง ดูของพี่นิว แล้วก็ดูของยูทูบเบอร์คนอื่นอีกหลายคนเลย Run to be my อุ๊ยเกือบตก Run to be my best alright little say มันแหลกกันทุกคน Run to be my best alright อุ๊ยเกือบตกมันดีดเราโอ๊ะฮะเราตายได้ไงโอ้โหยวันน่าปวดหัวจริงนะ แล้วเราก็ดูพี่แป้งซีบิงเล่นอุ๊ยเกือบตกเกือบตก เราเคยไปห้องลับแล้วห้องลับมันหลอกเรานะคะ ถ้าทุกคนเจอห้องลับนะกรุณาอย่าเข้าไปมาหลอกเรา คือถ้าเราตกน้ำใช่ไหม มันจะเด้งเรากลับมาบนบกเนาะ ไม่ธรรมดา นี่เราเพิ่งรู้นะว่ามันเราตอนแรกเราก็คิดว่าใช่ไหมหอคอยฮาโลวีนอันนั้นมันมีตั้งนานแล้ว แต่เราเพิ่งรู้ว่ามันเพิ่งจะมามีตอนฮาโลวีนนั่นแหละ มันแหลกอะมันแหลกเราจะตก เราจะต้อง save อย่างนี้ เราเคยไปสูงแล้ว Daisy Daisy give me your land to know I found Daisy under the ขอให้ไม่มีคนแกล้ง แล้วก็รีบไปรีบไปรีบไป อมานาปัตตะเยอปติเตเตนะอปัตตยาอปติเตเตปืออุ๊ยเสียวหลังเลย เสียวเลยแน่แน่ เอ้ย น่าปวดหัวจริงๆน่าปวดหัว มันตามมาแล้ว ตรงฮาโลวีนใช่ไหมทุกคนมันยากมากเรายังผ่าน ตรงฮาโลวีนอะ เรายังผ่านด่าน เลขไม่ได้เลยด่านประตูยากมาก ถ้าใครผ่านด่านฮาโลวีนได้คือยกนิ้วให้เลยนิ้วโป้งนะไม่ใช่นิ้วกลาง รีบไปรีบไป เกือบตก Daisy Daisy give me your land to know I found Daisy and I love you ไปกัน ว้าย
วันนี้นี่นอนในบ้านนะ
โอเค เก็บมือตบก่อน หน้ามันไส้จริงๆ โอ้ย ไม่เอามือตบแล้วกัน เราไปเล่นฮาโลวีนมั้งนะทุกคน ไปกัน
บอกย่าวันนี้ปู่นอนในนี้
โอเค อันนี้คือพื้นมันจะบุ๋มลงไปแล้วบันไดมันก็จะเอียงนะคะทุกคน
เพราะว่า ข้างหน้ามันร้อนมาก
โอเค รู้แล้ว เนี่ย เราผ่านตรงนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ
วันนี้นอนเข้าในนี้
ที่ข้าวปุ้นบอกว่าเลเซอร์มันขยับได้
วันนี้มันร้อนมาก
ตรงนี้น่ากลัวจัง เราไม่เคยเล่นฮาโลวีนด้วยซ้ำไม่เคยดูสปอยด้วย โอ้ย มันจะจากกันแล้ว เอ้ย เสียว ในใจเรากลัวตัวนั้นมากกว่า ไป ปัดโถอุตส่าห์ผ่านตรงประตูได้เป็นครั้งแรกเลยที่เราผ่านตรงประตูได้ อ๋อ อีโมเชื่อ มันยากจนเราใจร้อน แล้วแถมแท็บเล็ตเรามันยังแหลกอีกอะ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเราใช้แท็บเล็ตรุ่นอะไรนะคะ ใช้รุ่นเสี่ยวหมี เราหยุดคลิปไม่เป็นนะ มันไส้จริงๆ เราลืมใส่สัตว์เลี้ยงแล้วเปล่าทำไมเราวิ่งช้า นี่ เดี๋ยวนี้กัน ในนี้มันมีห้องลับด้วยนะทุกคน แต่เราไม่รู้มันต้องใส่รหัสอะไร เนี่ยห้องลับนี้ต้องใส่รหัสอะไรจ๊ะ ใครรู้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ อยากได้แต่คำตอบนะจ๊ะ ชื่อ Roblox ก็ได้นะจ๊ะ กูชินดิตา กูมายานิตา โอ้ยมันแหลกเนี่ยมันแหลก นี่เคล็ดลับการกระโดด จะต้องกระโดดรัวๆ เบื่อ อยาก เอ้ย ออบบี้นี้อาจจะไม่หลอกก็ได้ ไปเล่นกัน แต่มันแหลกจนทนไม่ไหว มันแหลกอ่ะ มันแหลกเพราะคนเล่นเยอะหรือเปล่าอ่ะ คนก็เล่นไม่เยอะนะ แปด เขาทำมาทำไมมันยาก มันแหลก มันยากตรงที่แท็บเล็ตเรามันแหลกนั่นแหละ แหลกแหลกแหลก ถ้ามันไม่แหลกเราผ่านไปได้ตั้งนานแล้วนะทุกคน เราไม่เคยตกลงไปตรงนี้ ถ้าตกเราจะได้อะไร สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ ตัวลาไปก่อนนะคะ มากยาก มาก บุยบุยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่อง kaphrao VS Roblox ด้วยนะคะ บุยบุย